ผู้รับการประเมิน นายณัฐพงษ์ ทวีบุญ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกล ระดับตำบลหนองขาม มีการบันทึกในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน อย่างเช่น ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร และมีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล สกล ระดับตำบลหนองขาม มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา มีการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนนักศึกษาในความรับผิดชอบ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด 90 คน ตัวชี้วัดที่ 4 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ ปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาร้อยละ 80 ของนักศึกษาทั้งหมด มีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากการใช้โทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักเรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐานเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 7 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกล ระดับตำบลหนองขาม มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาและพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 9 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย สกล.ระดับตำบลหนองขาม มีจำนวนผู้จบหลักสูตร โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกล.ระดับตำบลหนองขาม มีผลการดำเนินโครงการดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมการอ่านในสกล.ระดับตำบล 2. โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 3. โครงการหมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ 11 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกล.ระดับตำบลหนองขาม จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ให้แก่ประชาชน ตัวชี้วัดที่ 12 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกล.ระดับตำบลหนองขาม ร่วมจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม ดังนี้ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล และส่งเสริมการพัฒนาตนเอง การดูแลคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ รวมทั้งการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ 13 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งสิ้น 12 โครงการ อาทิ โครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One เข้ารับการประเมินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล สกล.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ผลการประเมินได้ลำดับที่ 3
Wow.
ตัวชี้วัดที่ 14 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีผลการปฏิบัติงานที่ดีสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน สามารถเป็นแบบอย่างได้ การนวดแผนไทยจากกลุ่มอาชีพต่อยอดสู่อาชีพหลัก ข้าพเจ้า มีการกำหนดแผนการดำเนินงานชัดเจน มีการนำแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ มีสรุปผลเป็นรูปเล่มเอกสาร มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ ผ่านช่องยูทูบ สกล ระดับตำบลหนองขาม และแฟนเพจเฟซบุ๊ก สกล ระดับตำบลหนองขาม ตัวชี้วัดที่ 15 งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย รวม 6 โครงการ และบรรลุผลสำเร็จ อาทิ โครงการจิตอาสาพัฒนา ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One เข้ารับการประเมินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล สกล ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ผลการประเมินได้ลำดับที่ 3 และทั้งหมดนี้คือสรุปผลการปฏิบัติงานตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน นายณัฐพงษ์ ทวีบุญ ขอบคุณครับ